สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลหน้าช่องกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเต้นวิลเลจกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีฝากพี่น้องสองคู่กันอีกเช่นเคยนะครับไปดูกันที่บอลกระชับมิตรสโมสรกันก่อนเลยครับอาร์เซนอลนะครับจะมาเจอทางด้านของ เอซี มิลานนะครับด้วยข้อสอบที่เปิดมาวันนี้ให้กับทางด้านของอาร์เซนอลเหนือกว่าอยู่แค่ครึ่งช่วงตัวนะครับส่วนสถิติล่าสุดนะครับที่เคยเจอมาในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นทางด้านของอาร์เซนอลเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับส่วนฟอร์มห้าเกมล่าสุดโดยรวมของทั้งคู่ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผลงานดีนะครับด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่วันนี้นะครับผมมองไปที่อาร์เซนอลนะครับดูจากสถิติ head to head ล่าสุดที่เคยเจอกันมาเป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่ดูดีกว่าและเอาชนะมาได้ตลอดนั่นเองครับและยังเสริมผู้เล่นทางด้านของเกป้าชูบีวันดี้นะครับนอกาดและก็มาดูเก้เข้ามาเกมรุกจัดจ้านอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ให้พวกพี่ๆไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับไม่แพ้อย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ส่วนคู่ที่สองนะครับไปกันที่ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันบ้างครับเอส เค บาร์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับด้วยข้อสอบที่เปิดมาวันนี้ให้กับทางด้านของเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับเหนือกว่าอยู่แค่ครึ่งช่วงตัวนะครับและคู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเป็นบอลต่างชั้นต่างลีกกันนั่นเองครับส่วนฟอร์มห้าเกมล่าสุดโดยรวมของทั้งคู่ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นกันทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านนั่นเองครับ แต่วันนี้นะครับผมมองไปที่ เอส เค บาร์นะครับดูจากฟอร์มล่าสุดในบ้านของ เอส เค บาร์นะครับถือว่าผลงานค่อนข้างโดดเด่นมากกว่านั่นเองครับและวันนี้นะครับได้เล่นในบ้านของ เอส เค บาร์ด้วยผมเชื่อว่าเกมเนี้ย เอส เค บาร์จะเปิดบ้านเอาชนะมาได้อย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ให้พวกพี่ๆไปที่ เอส เค บาร์ได้เลยครับไม่แพ้อย่างแน่นอนครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับเจอผมที่สมาคมนะครับส่วนทางไปสมาคมอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของผมนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ